ถ่ายโปรเจกต์ Girls Love เรื่องที่สองครับผมก็เมื่อเช้าก็ฝนตกหนักมากเลยก็ต้องแบบ มีเหตุการณ์หน้างานแบบเปลี่ยนกระทันหันเยอะมากเลยครับ ก็ รอดมาได้แล้วก็ยังถ่ายทำกันต่อได้ครับผม น้องโจเป็นในเรื่องนี้รับบทเป็นตะวันครับผมแล้วก็ น้องทีเจในเรื่องนี้รับบทเป็นดารานะครับผมแล้วก็น้อง นานา รับบทเป็น เจเจ อ่าเป็นสองตัวเด่นของเรื่องนี้แล้วก็น้องการ์ตูนเป็นเพื่อนของเจเจครับผมก็ น้องแต่ละคนเนี่ยมัน เรียกว่า มีเซนส์ในการแสดงแล้วก็พอทำออกมาแล้วก็คุ้นชินกับบรรยากาศในกองหรือคุ้นชินกับคนเรื่อยๆเนี่ยน้องก็ แสดงออกถึงความ ความเนี่ยความสามารถของน้องครับผมได้แบบออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทีเจนะคะ รับบทเป็นดาราค่ะ ตัวละครก็จะเป็นคนที่อ่ากำลังจะเข้าสู่อ่าวัยมหาลัยเนอะแล้วก็จะเป็นคนจริงจัง เป็นคนที่อ่าชอบคิดน้อย ชอบอยู่กับตัวเอง แล้วก็อ่าชอบลองทำอะไรใหม่ๆค่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับตัวหนูมากอ่ารู้สึกว่า เอ่อไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาลองทำจุดนี้ แล้วก็เหมือนเป็นกระบอกเสียงให้กับอ่าความรักในเรื่องของหญิงรักหญิงด้วยค่ะ น้องน่ารักค่ะ เป็นคนสดใสแล้วก็ friendly ขี้เล่นอะไรอย่างงี้
รับบทเป็นเจเจค่ะ เจเจเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอาแต่ใจ มีความเป็นเด็กอยู่ค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ว่าก็มีพี่ๆคอยช่วย เพราะว่าเป็นเรื่องแรกค่ะที่ได้เล่นแล้วก็เป็นหนังแนวหญิงรักหญิงด้วยค่ะ ก็เลยมีความตื่นเต้นสำหรับหนูนะคะ ก็คือ ผู้หญิงกับผู้หญิงรักกันมันก็ไม่ได้ผิดค่ะ เพราะว่า โลกก็ควรจะเปิดมุมกว้างได้แล้ว เพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะรักเพศไหนก็ได้ค่ะ เข้าฉากครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพี่ดีเจเนี่ยก็ส่งกลับมาได้ดีก็คือทำให้มันผ่านไปด้วยดีค่ะ พี่ดีเจเป็นคนที่ นิ่งสงบ แต่หนูเนี่ยเป็นคนที่แบบร่าเริงอยู่ไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบมีความแบบต่างกันมากเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะความต่างเนี้ยมันก็กลับเข้าหากันได้ค่ะ ชอบฉากที่นั่งคุยกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีความอบอุ่นเป็นเหมือนครอบครัวได้เล่นด้วยกัน แล้วก็รู้สึกว่า อีกฉากหนึ่งที่ชอบเลยก็คือฉากที่ live stream เพราะว่าได้เข้าไปดูในห้องของพี่ดีเจซึ่งรู้สึกว่ามันเท่มากๆเลยค่ะ วันนี้ฉากที่รู้สึกกดดันก็คือฉากที่เล่นคนเดียวตอนที่มีความดีใจที่พี่ทีเจโทรมาค่ะ ก็คือ มันกดดันเพราะว่าเหมือนเรายังไม่ชินยังไม่แบบ ตื่นเต้นกับสิ่งรอบๆข้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ายากมากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบทุกคนก็ช่วยบิวให้มันผ่านไปได้ค่ะ
ก็อยู่ในโปรเจกต์ Girls Love ครับผมของค่ายวายุฟิล์มครับ ก็รับบทเป็น ตะวันเป็นน้องชายของพี่ดาราครับผม ก็ชวนทุกคนนะครับ แฟนคลับทั้ง inter fan แล้วก็ คนไทยแฟนนะครับ <laughs> มาดูหนังเรื่องนี้กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ เพิ่งเริ่มมาประมาณหนึ่งเรื่องแล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่สองนะครับ ก็ <laughs> ช่วยกัน support เรื่องนี้กันเยอะๆครับผม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมได้แสดงนะครับผมก็มาดูกันเยอะๆนะครับ To Max so I love you so much you watch me in my Wayufilm เออ I wish you support my movie so thank you so much.
สวัสดีค่ะ ชื่อการ์ตูนนะคะ รับบทเป็นฟีบีค่ะ ก็วันนี้มาถ่ายหนังเกี่ยวกับแนวหญิงๆครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแนวที่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากค่ะ เนื้อหาของหนังก็เป็นประมาณว่าเนี่ยตัวเพื่อนของฟีบีเนี่ยค่ะจะชื่นชอบตัวของพี่ดารามากๆเลยที่เป็นสตรีมเมอร์ไลฟ์ผู้หญิงค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ
วันนี้เป็นการถ่ายวันแรกครับของโปรเจกต์ Girls Love เรื่องที่สองของวายุฟิล์มครับผมก็ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็ เรียกว่าก็ก็ยังดูราบรื่นดีอยู่ครับผมไม่ได้เจอปัญหาเรื่องฝนตกตั้งแต่ก่อนมาตั้งแต่เช้า ถึง ตอนเย็นเลยตอนนี้ก็ คือเรากำลังจะถ่ายข้างหน้าบ้านอยู่แต่ ฝนก็ยังตกไล่เรา <laughs> ผมก็ ช่วง outdoor อะไรอย่างนี้ก็ ยังจะถ่ายไม่ครบวันนี้นะครับแต่ก็ เรียกได้ว่า ราบรื่นดีขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อเช้าครับผมส่วนตัวผมเนี่ยจะเป็นกำกับทางด้าน acting แล้วก็พวก สีหน้าท่าทางต่างๆครับผมก็เรื่องนี้ก็ถ้ากำกับทาง acting เนี่ยเป็นเรื่องที่ สอง สาม สี่แล้ว <laughs> จะจะไม่ได้แต่ว่าเป็นเรื่องแรกที่กำกับกับพี่ชุ้งเนี่ยก็ คือพี่ชุ้งเนี่ยเขามีไอเดียทางด้านภาพหรือว่าการด้านจัดไฟเนี่ย รู้สึกว่าแบบดีดีมากๆเลยคืออ่าการเล่าซีนการพูดซีนอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับผมอะผมเห็นภาพที่พี่ชุ้งพูดพี่ชุ้งอธิบายครับผมแล้วก็การทำงาน กับพี่ชุ้งครั้งแรกนะครับก็คิดว่าผ่านไปด้วยดีนะครับแม้ถึงแม้ช่วงเมื่อเช้าเนี่ยที่เราเจอปัญหาที่ ฝนตกแล้วเราเลยต้องแบบสลับซีนอะไรอย่างเงี้ยพอแบบ อ่าพอมันเช้าอยู่แล้วเราสับสนเรื่องซีนอะไรอย่างเงี้ยมันมันอาจจะดูช้าๆหน่อยแต่ว่าพอช่วงกลางวันจนถึงช่วงช่วงเย็นถึงช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าลื่นขึ้นเยอะกว่าเมื่อเช้าครับผม <laughs> เป็นเรื่องปกติครับที่คนสองคนจะรักกันอ่ะมันผมไม่ได้คิดว่า เพศไหนควรรักกับเพศไหนอ่ะมันมันคือมันคือความรักของของคนสองคนนะครับ Thank you Interfan for following us. Uh, please uh, following a new project, a new movie uh, is uh, me and Pishung Krisada, uh, two director of this movie. Uh, please support our new movie, uh, my new job, and uh, my new experience uh, from uh, Girl Loves Project.
ขอบคุณที่รับชมคอนเทนต์ของพวกเรานะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้นะครับผมก็ช่วยส่ง Super Thanks หรือกดสมัครสมาชิกระดับรายเดือนระดับ Economy Class Business Class ให้พวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่เป็นสายเปย์นะ อยากเปย์ผมโดยตรงก็ฝากสมัครสมาชิกรายเดือนระดับ First Class ให้ด้วยนะครับผมรอการสนับสนุนจากทุกคนอยู่นะครับ Thank you for watching our original content. Please press like, share, subscribe to our channel. And if you want to support us, please donate us or join our YouTube channel membership. Thank you so much. Goodbye. I love you.